สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดีมจะมารีวิวที่ดินแบ่งขายค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่กับอีกสามงานนะคะ ตอนนี้ดิมอยู่ด้านหน้าที่ดินของเราด้วยกันค่ะ ด้านหน้าติดถนน ลาดยาง สองด้านเลยนะคะ หน้าที่ดินเริ่มตั้งแต่ ตรงเสาไฟฟ้านี่เลยค่ะ เสาไฟฟ้านี่นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เมตรค่ะ แล้วก็ ยาวตรงนี้นะคะ ไปจนถึงแนวบ่อ ของที่ดิน อีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ บ่อน้ำในที่ดินนะคะ หน้ากว้างของบ่อน้ำอยู่ที่ ยี่สิบ ค่ะ ความลึกอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรด้วยกันนะคะ แนวเขตด้านหน้าที่ดินก็เลียบไปตามถนนลาดยางเลยค่ะ ยี่สิบเก้า เมตร ส่วนด้านหลังตรงนู้นเลยค่ะ จะมีถุง ปักอยู่นะคะ ถุงปักอยู่ตรงนี้ค่ะ ถุงแล้วก็ถุงตรงนี้นะคะ ที่ดินก็แบ่งขายสี่เหลี่ยมเลยค่ะ บ่อน้ำนะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะคะ ความลึกอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ บริเวณรอบๆก็เป็นที่โล่งกว้างเลยนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยค่ะ มีไฟทางด้วยค่ะ ที่ดินอยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ราคาขายยกแปลงอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ หน้ากว้างถึงเสาไฟฟ้าเลยนะคะ ตรงที่รถจอดไว้อยู่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ เข้าไปยังที่ดินด้านหลังเราได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็น ที่เนินนะคะ เข้าไปได้ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เนินที่เราจะเข้าที่เรา แนวเขตคือตรงนี้ค่ะ เสาไฟฟ้า ขับรถเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่เนินนะคะ ด้านข้างของที่ดิน รถขับเข้าได้สบายเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ่อน้ำ ฝั่งทางนี้ก็จะต่ำ ต่ำหน่อยนะคะ ของที่ดินเรา ที่ดินเราก็สี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ เพราะเราขุดบ่อตรงนี้นะคะ สมัยก่อน แล้วก็นำดินมาแปะไว้อยู่ตรงด้านข้างที่ดีมยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่แบ่งขายด้วยกันค่ะ หน้ากว้าง ยี่สิบเก้า นะคะ ความลึกของที่ดินอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เมตรด้วยกันนะคะ บริเวณรอบๆที่ดินก็มีเพื่อนบ้านค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง หน้ากว้างก็คือตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เลียบไปตามถนนลาดยางเลย มาจนถึงเสาไฟฟ้าต้นนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นรถเข้าได้ค่ะ รถเข้าได้นะคะ แล้วก็บ่อน้ำอยู่ทางซ้ายมือของเราค่ะ หน้ากว้างที่ดินที่แบ่งขาย ยี่สิบเก้า นะคะ หน้ากว้างของบ่อน้ำอยู่แค่ ยี่สิบ ค่ะ รถเข้าด้านหลังได้เลยนะคะ แล้วก็ปลูกบ้าน ตรงด้านหลังได้เลย เพราะว่าด้านหลังเราก็เป็นที่ราบเลยค่ะ สี่เหลี่ยม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ แปลงนี้เป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ เนื้อที่ หนึ่งไร่ สามงาน ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ทุกวันเลยค่ะ หรือว่านัดชมได้ทุกวันเลย ที่ดินเราเป็นโฉนด นสสี่จคุดแดงด้วยกันนะคะ ดินแถวนี้ก็เป็นดินดำเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่เนินนะคะ ฝั่งตรงนี้ที่เนินเสมอถนนเลยค่ะ สังเกตลวดลวดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปักหลักมันเป็นลวดหนามที่ปล่อยกระแสไฟฟ้านะคะ ถ้าท่านใดที่มาชมที่ดินตามต่างจังหวัด แนะนำว่าอย่าไปโดนนะคะ เพราะว่าชาวบ้านเขาปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อไม่ให้วัวออกจากที่ดินนะคะ นี่เลย เหมาะที่จะขุดโคกหนองนาค่ะ หรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศมากๆเลยนะคะ ตามผังที่ดินตรงนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดีมจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ